สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อหยึงค่ะท่านผู้ชม เดินทางมาหาคุณพ่อหยึงนะคะเนาะคุณพ่อหยึงเพิ่นกำลังฉีดยาขาหญ้าค่ะท่านผู้ชม ฉีดยาขาหญ้าเนาะค่ะ คุณพ่อหยึงกับฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่ากุมารทองสุดหล่อ กุมารทองสุดหล่อ มาดึงขามาบอกเลขมาย้ำเลขค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขดีหรือตัวใด ไปฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปเบิ่งคลิปของคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อหยึงสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อหญิง
สวัสดีครับพ่อใหญ่หญิงสวัสดีครับ
ะ
นำมาทงไห้ทงหน้าครับมื้อนี้เพิ่นกำลังตั้งเข้ากันสิไปฉีดยาคุ้มยาว่าซั่น ก่อนจะลงไปเนาะเปล่าเอาตัวเลขก่อนครับท่านผู้ชมเนาะบ่ายแอมเนาะ
โอ้ครับผมครับ ครับ ครับครับพ่อเทือง
เอาจังค่อยให้คุณพ่อเพิ่นไปฉีดยา
โอ้ทีมงานอยู่ข้างหลังคุณพ่อเทือง คุณ
ทีมงานเพิ่นมาสิยาคุ้มให้
อืม
เครื่องมือเพียบ
<laughs>
นะ
อืม
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าฝันดีว่าซั่นบอกว่าน้ำทางให้ ให้หมู่ให้พวกให้ฟังอยู่ว่าซั่นฝันว่าจังไดพ่อเว้าสู่ฟังแหน่
โอ้ย ฝันว่าบัดนั้นล่ะบักอันนั้นสุดรอมาดึงขา เมื่อคืนนี่
สุดรอนี่เป็นผู้ใดสุดรอ
กุมารทอง
กุมารทองสุดรอ อ๋อ
กุมารกุมารทองอยู่ทั้งบ้านของพ่อหญิง
<laughs> ทั้งบ้าน เออ
ที่ลูกชายที่เสียชีวิตรถความเอามาเลี้ยงไว้พ่อเทือง
โอ
ครับ
้
เรื่องว่าทั้งบ้านนะ
ครับ
ครับผม
มันก็บ่หนีไปไส
อืม
ก็มาดึงขาคุณพ่อหญิงดึงมือใดพ่อหญิง
ดึงมือ ขึ้นก่อนวันพระนี่ล่ะ
คืนก่อนวันพระมื้อนี้วันพระเนาะ
วันนี้วันพระ
เป็นวันพระ
ครับโอ้ดึงก่อนวันพระเลย
<laughs> อืม
อัน
มันจะกินน้ำแดง
<laughs> อัน
อืม อันมามาดึงขาเฮ็ดจังไดพ่อ
ดึงขามันก็มาบอกเลขตัวเก่านี่ล่ะมันบ่ได้บอกตัวใหม่ดอก
ตัวไหนพอว่าได้เคยได้ยินจักเทื่ออยู่
ตัวเก่ามันอันนั้น
เว้าสู่ฟังแหน่
เพิ่นตัวสามหนึ่งนั่นล่ะ
สามหนึ่ง
แม่น
เพิ่นมาดึงเพิ่นมาว่าจังได
สามหนึ่ง มาเลขตัวเก่าเพิ่นว่าสามหนึ่งกับอันนั้นเลข ทูปสามสี่ศูนย์นั่นล่ะเลขทูป
ทูบสามสี่ศูนย์แต่ว่ากุมารทองสุดรอนี่มาบอกนี่สามหนึ่ง
เออพอมันอยู่นำกันนะ สามหนึ่ง
ครับ
อืม
<laughs>
มักอยู่พ่อใหญ่พ่อหญิงมักอยู่บ่
มากอยู่
อืม
ผีลูกชายมาบอก
อืม ผีลูกชายมาหาบ่
ตัวไหนคะคุณพ่อ
มีลูกชายกับผมกับบ่มาแล้วส่วนนี้เพิ่นบอกเลขไว้แล้วเพิ่นก็บ่มา
บอกเลข
อืม
เป็นเลขตัวไหนคุณพ่ออัน
เลขตัวเก่าเพิ่นนั่นล่ะแปดสองเก้าเพิ่นนั่นล่ะ
แปดสองเก้า
แปดสองเก้า
แม่นกับห้าสองเพิ่นว่า
อืม
สองปองเท่านั้น
แปดสองเก้ากับหาสองพี่ลูกชายมาหาเพิ่นมามาโดนแม่นบ่นี่
สองปอง
โอ้มาโดนแล้ว
มาแต่ต้นวิกเพิ่นบ่
มาตั้งแต่ต้นงวดพุ่น
อืมแต่ต้นวิกครับท่านผู้ชม
ครับ ก็ทำว่ามาย้ำโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่นมามาโค้งสุดท้ายบ่เที่ยงมามาลัดโค้งสุดท้ายบ่ได้มาย้ำเด้อบ่เที่ยงมาลัดเลย
มาลัดเลยครับ
มาลัดโค้งสุดท้ายบ่าวแอมเพิ่นเที่ยวทางนี้ดูเพราะบ่าวแอมเพิ่นจะมาดูครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
แล้วพอเที่ยงนี่นานๆมาเทื่อนึงจะมาเป็นทั้งกันทะลักก็เลยมามาถามน้ำพ่อหญิงเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาตั้งแต่ต้นวีกันบ่อันพี่
ครับ
แม่น
ลูกชายนี่
มาแต่ต้นเวียกพุ่น
โอ
อืม้ เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยพ่อ
เพิ่นก็ขึ้นแล้วขึ้นฝันลูกชายมาก็ผีปอบผีปอบมายางวนอยู่ในบ้านนี่นะ
พี่ปอบ โอ้พี่ปอบมายางวนอยู่นี่
มายางวนนั่นในทางในหยังนี่แหละบัดนี้ก็พอดีก็ลูกชายมาบัดมาเห็นผีปอบมาไล่ผีปอบหนีก็มาบอกเลข
โอ้
อืมครับครับมาดึงขาเลย
<laughs> มาดึงขาบอกเลขนะ
มาดึงขา
อืม
ลูกชายมาซอยพ่อ
มาซอย
อืมครับท่านผู้ชม
ครับโอ้ดีนะอืมครับครับ
อันนั้นอันนั้นเป็นลูกชายมันสาสิมามาไล่ให้
อ่า อืมลูกชายมาไล่
แล้วก็บอกเลข
ครับ
บอกเลข
หยังก็แปด
แปดสองเก้า
แปดสองเก้า
กับห้าสอง
กับหาสองมาสั่น
ครับแล้วก็บักสุดรอพ่อเทืองไม่มาหามาหาจักเทื่อคุณพ่อ
อัน
มาหาเท่านั้นล่ะอืม
มาหาเที่ยวแรกกับมื้อคืนนี่
แม่นมาสอง
มาสองเที่ยว
เที่ยวแรกกับเมื่อคืนนี่
มันมาว่าจังใดแหน่บักสุดรอเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยคุณพ่อ
ก็มาว่าอันนั้นเลขสามหนึ่งเด้อครับที่หาเลขทูปอันนั้นสามสี่ศูนย์น่ะนะแต่ว่ามาแข้งอยู่สี่ศูนย์
เลขเลขสามสี่ศูนย์นี่คุณพ่อตักบาตรขึ้นบ้านใหม่พ่อเทืองโอ้บ่แม่นขึ้นบ้านใหม่เลี้ยงบ้าน
อืม
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงบ้าน
ตักบาทบ้าน
อืม
ครับก็เลยได้จุดธูปเห็นสามสี่ศูนย์แล้วก็กุมารทองมาดึงขาอยู่บ่
ดึงขา
โอ้ยดึงขา
<laughs>
<laughs> คือเป็นตาย้านเด้อครับเนาะเห็นหน้าเห็นตาเลยบ่คุณพ่อ
เห็นอยู่
โอ้ครับ
เป็นหยังก็จังได้เอิ่นกุมารทองสุดหล่อ
พ่อก็เลี้ยงเพิ่นไว้นะแต่น้อย
โอ้บ่บ่เอาใจเพิ่น
บ่เอาใจเพิ่น
อืมซื้อ
น้ำเต็มแล้วทุกคน
ซื้อบักสุดรอ
แม่น
โอ้ทีมงานน้ำเต็มเลยครับเด้อวันพุ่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 นฉีดยาฉีดยาเข่าครับ
ทีมงานเพิ่น ฉีดยาคุ้มเขาฉีดยาคุ้มหญ้า
ครับ อืมว่านเขาว่านหยังเรียบร้อยเบิดเนาะคุณพ่อหยังเนาะ
เรียบร้อยหมดแล้วมันสิยาคุ้มมัน
โอ้พ่อหญิงก็เฮ็ดได้ทุกปีที่สั่น
อืม
เฮ็ดอยู่
อืม
ครับผมโอ้ครับครับครับให้เขาเด้อเนาะพอเทื่องงวดนี่เนาะ
อืม
ก็หลุดมาหลายงวดแล้วได้ เอฟ ซี ก็ลอยได้นี่
ไม่เป็นไรงวดแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเขางวดนี้ละ
<laughs> เอฟซี ก็ลอยแน่ได้ได้
มันเป็นเลขความฝันเนาะเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ยเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับท่านผู้ชมเนาะบางครั้งก็เขาติดกันสามงวดสี่งวด
ธรรมชาติธรรมชาติ
อืม
ครับผม
บางครั้งก็หลุด
บางครั้งก็หลุดไปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ไปมักก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผม
ครับ
กุมารทองสุดรอมาบอกสามหนึ่งก็เป็นหยังกรอบพ่อหยึงสามหนึ่งตัวเดียวบ่
สามหนึ่งกับสามสี่ศูนย์เลขทูปแล้วมันอยู่น้ำกัน
โอ้สามหนึ่งกับสามสี่ศูนย์
โอ้ครับครับครับ
แม่น
ส่วนผีลูกไส้นั่นที่มาไล่ผีปอบให้เป็นแปดเก้าสองกับกับหายังก็บ่แอม
ห้าสอง
ห้าสองครับ
ห้าสอง
ครับ
แปดสองเก้า
ครับ
แปดสองเก้ากับหาสองครับท่านผู้ชม
แล้วก็สามหนึ่ง
แล้วก็สามหนึ่งกับ
ครับ
ยังก็สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
ครับโอ้ยมาดึงก่อนคืนวันพระครับเนอกพอเทืองเนาะโอ
อืม
แม้น
แสดงว่าเพิ่นมั่นใจเลขสามหนึ่งเนาะ
แม่น
บอกคุณพ่อ
แม่น
อืม
สี่ศูนย์เนี่ยตัวเพิ่นมากมากอยู่
อืม
โอ้ผมพอยิงมักแข้งว่าใส่มักสี่ศูนย์นี่
<laughs> อืม มากสี่ศูนย์ล่ะ
โอ้
<laughs> มักสี่ศูนย์
มักสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม
ไว้เลขเพิ่นนะ
วันนี้ได้ครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้เนาะอาจจะมาเข้าของพ่อหญิงที่ตรงๆก็เป็นไปได้เด้เนาะ
ครับ
ว่างวดก่อนมันก็เป็นศูนย์หกเนาะศูนย์นี่มาตลอดเด้เนาะ
ครับ
อืมงวดนี้ก็ศูนย์
มันยังเห็นอยู่เรื่อยอยู่
ครับ
งวดนี้ก็ศูนย์มาอีก
อืมเอาไปพิจารณาเบิ่งเองเด้อครับท่านผู้ชมพ่อหญิงมีความฝันพ่อเที่ยงกับมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมเนาะไปมากก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมก็เหลืออีกเป็นถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะบ่าวแอมเนาะ
อืม ครับครับพอเทือง
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแต่พอเที่ยงนี่เพิ่งมาเป็นคลิปแรกมาหาพ่อหญิงครับผมแปดสองเก้ากับหาสองผีลูกชายมาบอก
ครับ ครับ
ที่กุมารทองสุดรอที่ผีลูกชายมันก็เลี้ยงไว้ แต่ผมยังมีชีวิตผมยังพอได้หนีจากไปใสครับผมมาดึงขามาบอกเป็นสามหนึ่งกับสามสี่ศูนย์
ครับผม
เอาไปมักจุดใดก็ลองไปพิจารณาเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
พอเที่ยงการได้เดินทางมาทั้งจังหวัดศรีสะเกษก็เลยต้องแวะมาหาคุณพ่อหญิงอีกครั้งหนึ่งก่อนที่คุณพ่อมันจะลงไปหน้าครับผมไปฉีดยาคุ้มยาก็ได้ตัวเลขเด็ดๆไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่อง <coughs> ไปเสี่ยงโชคกันว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นของสุดท้ายแล้วครับวันที่สามสิบเหลืออีกสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งก็ออกกันเนาะ
ครับ
ให้มากก็ลองเอาไปจัดเบิ่งครับผมเนาะ
ครับอันพ่อหยังพี่ปอบพี่หยังมาวนมาเวียนบ่
บ่วนเลย
บ่บ่มาอีกเรื่อยแม่นบ่ตั้งแต่พี่ลูกชายไหล
บ่ บ่มาอีก
อื
หนีนั่น
บ่บ่มาอีก
ม คือสิหายล่ะเนาะพ่อเทืองเนาะ
<laughs> ก็สิหาย
อืม
<laughs>
อา
พี่ปอบผู้หญิง
นั่น
<laughs>
<laughs> อันทีมงานฉีดยาเพิ่นว่าพี่ปอบผู้หญิงหรือผู้ชายว่าซั่น <laughs> พ่อหญิงก็คนโสดเนาะครับคนโสดโอ้เออ <laughs> นะครับผม
มาอยู่นำพ่อหญิงบ่
ครับ
<laughs> เอาครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะเขียนใส่สมุดเนาะครับเขาสามงวดซ้อนครับผมเนาะรุดมาแล้วบัดนี้บ่แน่งวดนี่อาจจะเข้าตรงๆเลยคุณพ่อหญิงบอกแล้วครับมากหลายสามสี่ศูนย์กับสามหนึ่งว่าซั่น
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งตัวเลขเดี๋ยวแอดมินเขาจะเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้เอาลองเอาไปเสี่ยงโชคบุญเนาะครับผมเนาะ แต่สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อหยึงใหญ่ความฝันดีๆตัวเล็กๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมเนาะเกือบลืมครับผมเกือบลืมขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ขอบคุณครับพ่อหยึงขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพ่อหยังขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวสเก็นตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำมาเด้อค่ะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหยึงค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อหยึงเนาะค่ะเนาะ ผีลูกไส้มาบอกเนี่ยแปดสองเก้าแปดสองเก้า ห้าสองห้าสอง แต่ว่ากุมารทองสุดรอน่ะมาดึงขาบอกเลข สามหนึ่งแล้วเมื่อคืนนี่ก็มาอีกค่ะท่านผู้ชม มาย้ำอีกค่ะท่านผู้ชมสามหนึ่งเนาะค่ะเนาะเลขทูบที่คุณพ่อหยึง ตักบาทบานเนาะคะตักบาทบานเลยสามสี่ศูนย์ค่ะท่านผู้ชมสามสี่ศูนย์ เอาไว้เป็นแนวทางเนาะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคโชคมันหมาน เฮงเฮงรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ